นี้เรามาเรียนรู้การนับและโยงเส้นตัวอักษรจีนกันนะคะ นับวัวค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十十อยู่ตรงไหนคะ โยงมาเลยค่ะเด็กๆ แตงโมค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八 ปาอยู่ตรงไหนคะ โยงเลยค่ะ ผักกาดขาวค่ะ 一、二、三、四、五、六、七七อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ ต่อไปกระรอกค่ะ 一、二、三、四、五、六六อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ องุ่นค่ะ 一、二、三、四四อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ ต่ายค่ะ 一、二、三 三อยู่ตรงไหนคะ โยงเลยค่ะเด็กๆ ทุเรียนค่ะ 一、二、三、四、五五อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ ต่อไปพริกค่ะ อี อีอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปวัวค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九九อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปมะเขือเทศ 一、二 二อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงเส้นเลยค่ะ เด็กๆมาทบทวนการอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 สิบ
ก่อนจบการเรียนวันนี้ มิสหงมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะ
一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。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 
再见。